สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ Job FNJ Challenge นะครับตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่งานพระสมุทรเจดีย์นะครับ วันนี้ผมมาเพื่อตามล่าหาบ้านผีสิงที่น่ากลัวและช๊อคที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องข้ามเรือข้ามฟากไปฝั่งหนึ่งนะครับไปฝั่งศาลากลางกันนะครับ
กันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝนจะตกฟ้าจะร้องเราก็ยังปิดทองกันได้ เพราะว่ากองอำนวยการหน้าพระวิหารหลวงที่ก็เปิดให้อยู่ตลอดแล้วก็จะถึง5 ทุ่มของแต่ละคืน
นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนเรือข้ามฟากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ฝนชุ่มฉ่ำกันเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ วันนี้ที่ผมจะต้องไป ตามหาบ้านผีปอบนะครับ บ้านผีสิงที่ได้ชื่อว่าช๊อคที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวถึงนู่นแล้วจะเป็นไงเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็เวลาก็ จะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ ฝนก็ตกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในวันนี้นะครับ ที่วันนี้ Job FNJ Challenge นะครับ จะไปตามหา บ้านผีสิงงานวัดที่น่ากลัวไม่ใช่น่ากลัวเรียกช๊อคดีกว่าช๊อคที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่มีเขาเรียกว่ามีเกียรติศัพท์อย่างเลื่องลือนะครับ อย่างบ้านผีปอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ในการต่อสู้พี่น้องก็หยุดก่อนน้ำลงเรือไปทางเรือก็เดิน
นี่นะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งของพระสมุทรเจดีย์นะครับ ส่วนนั้นก็เป็นฝั่งศาลากลางครับงานกาชาด
สำหรับนักการครับพี่น้อง
ฝั่งนู้นนะครับ
เอาลาย
ฟ้าฝนไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยครับ บอกตรงๆ
Okay.
นะครับตอนนี้เรือก็ได้มาถึงฝั่งศาลากลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอเรือจอดสนิทเราก็จะขึ้นไปบนฝั่งนี้เพื่อไปตามหาบ้านผีปอบกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นกันไปเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหอคอยชมวิวนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ เราก็จะฝนยังตกปล่อยๆไม่หยุดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคเราเดี๋ยวเราจะไป ตามหาบ้านผีสิงในตำนานด้วยกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆครับอาจจะเห็นซีเวตนะครับ เปิดไม่ได้ฝนตกนะครับ โอ้โห เราเจอกันแล้วนะครับ บ้านหลังบ้านผีสิงที่เราตามหากันอยู่นะครับ บ้านผีปอบครับ บ้านผีสิงที่ช๊อคระดับตำนานของประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางสายฝนแล้วนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันนะครับ ว่า แล้วซื้อบัตรเข้าไปรับชมความช๊อคของบ้านหลังนี้กันนะครับ พร้อมแล้วเราเข้าไปกันเลย นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปเลยนะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในบ้านผีปอบแล้วนะครับ ครับ เราจะ เดินดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็น เฮ้ยใช้ได้ครับ เอ้ยโอ้ย โอ้โห ตกใจโทรศัพท์หล่นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ดูว่ามันจะมีปอบกี่ตัวครับ เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห ลุยฝนเข้ามาเลยครับผีปอบจริงๆครับ โอ้โหแบบพยายามเดินช้าๆนะครับ โอ้โหน้ำท่วมด้วยสมบูรณ์เลยครับวันนี้
ผีบอก ผีมันหลอกกูแล้ว
เอาละครับ เหนื่อยแล้วครับโอ้ยโอ้ยช๊อคช็อตสุดท้ายครับตาเต็มๆเลยครับปีนี้ ได้ เอาละครับหมดแล้วครับ โอเค เอานะครับฝ่าสายฝนมาเพื่อบ้านหลังนี้โดยเฉพาะนะครับก็ ขอพักหายใจนะครับช๊อคกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากเอาเป็นว่าผมไม่ถ่ายให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับก็ นี่นะครับก็ เชิญชวนทุกคนนะครับที่ดูช่อง FNJ Challenge ของเรานะครับก็บ้านหลังนี้นะครับถ้าสนใจบ้านผีสิงแล้วก็ต้องมาลองด้วยตัวเองครับหลังนี้รับรองเข้าครั้งหนึ่งช๊อคแน่นอน7ชาติตาตึงไป10ชาติเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ มาสนุกมากครับ <laughs> สำหรับงานนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ผมมารีวิวบ้านหลังนี้ให้ดูนะครับ บ้านผีปอบนะครับ บ้านผีสิงงานวัดที่ช๊อคอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ หากท่านใดสนใจหากชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงาน FNJ Challenge นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ